กิน กินเลย กินเข้าไป อาหารแบบนี้เอาให้หมากินเถอะ
เฮ้ย นี่คุณทำอะไรของคุณ
อาหารที่คุณทำก็ทำให้หมาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฉันแค่ทำตามรายการอาหารที่บริษัทจดไว้ให้ คนอื่นเขาก็กินได้
ก็ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่อยากกินเธอก็ทำอยู่นั่น ถ้าวันนี้ไม่เปลี่ยนเมนูนะ ฉันจะเอาให้หมากินหมดหม้อเลย
นี่ แค่คำว่าไม่อยากกินของคุณอะทำให้คนอื่นในบริษัทเขาไม่ได้กินเลยนะ มันใช่เรื่องไหม ขอโทษด้วยนะทุกคน กับข้าวหมดแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
ไม่ควรทำกับข้าวไม่คำนวณจำนวนพนักงานเหรอ แล้วคนที่เหลือล่ะ
ใช่ใช่
โอ๊ย ฉันคำนวณแล้ว แต่ว่าคุณโอ๊ตแกไม่พอกิน เอาไปตั้งหลายกล่องนะ ก็เลย
กิน กินเลย กินเข้าไป
เฮ้ย เฮ้ย แค่คำว่าไม่อยากกินของคุณทำให้คนอื่นในบริษัทเขาไม่ได้กินนะ มันใช่เรื่องไหม
ทำไม ฉันอยากกินหลายกล่องอะทำไม
ใจเย็นพี่
ฮะ
นี่เกิดอะไรขึ้น
คุณยิ้มคะ คือคุณโอ๊ตเขาเทอาหารให้หมาหมดเลยค่ะ จนพนักงานเขาไม่ได้กินเลย
คุณดิว เดี๋ยวคุณรีบกลับไปทำอาหารให้คนที่ยังไม่ได้นะ
ค่ะ
ส่วนคุณตามฉันมา พูดมาสิ ทำแบบนั้นทำไม
ก็ฉันไม่ชอบกินอาหารพวกนั้น
พี่มาทำงาน ไม่ได้เป็นคุณชายนอนอยู่บ้านเหมือนแต่ก่อน เอาอาหารไปให้หมากิน แล้วพนักงานคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไง ฉันเอาอาหารหมาไปให้พวกเขากินงั้นเหรอ เคยไว้หน้าฉันบ้างไหม
ก็ฉันทำงานมาเหนื่อยจะกินของดีๆบ้างไม่ได้เลยไง ถ้าไม่งั้นนะ เธอก็บอกแม่ครัว ทำอาหารให้ฉันโดยเฉพาะสิ
แล้วพนักงานคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไง พี่อยากกิน พี่ก็สั่งเดลิเวอรี่กินเองสิ ใช้เงินตัวเอง ถึงเราจะเป็นญาติกัน แต่พี่ก็เป็นพนักงานบริษัท ไม่มีสิทธิพิเศษอะไรทั้งนั้น ออกไปทำงานได้แล้ว
โถ่เว้ย ตอนนี้รวยหน่อยทำเป็นไม่อยากนับญาติกัน
พี่โอ๊ต มานี่ มานี่เร็ว คุณยิมเขาว่าไงบ้าง
ฉันไม่อยากปิดบังอะไรพวกแกแล้ววะ ที่ฉันต้องเทอาหารให้หมากิน ก็เพราะว่าฉันเห็นคุณยิ้ม กับแม่ครัวเขาคุยกันว่าจะลดค่าอาหารลง เอาหมูบูดๆผักเน่าๆมาให้พวกเรากินฉันกลัวพวกแกกินแล้วท้องเสียว่ะ ฉันก็เลยเทให้หมากิน ทนดูไม่ได้จริง
ทนดูไม่ได้
จริงเหรอ
จริงเหรอ คุณยิ้มเขาจะทำแบบนั้นกับเราจริงๆเหรอ
ยังไม่สุกอีกเลยเนี่ย
เดี๋ยวโอ๊ตไม่กินเหรอวะ
เออไม่เอาอะเอาเลย
งั้นกินก่อนนะ
เต็มที่เลยวะ
นี่นี่มันไส้เดือนนี่
เห็นไหมเหมือนที่ฉันพูดไม่มีผิด
ไอ้แม่ครัวคนนี้นะ อีแม่ครัว แม่ครัว อีแม่ครัว เข้ามาเดี๋ยวนี้แม่ครัว อธิบายให้เราฟังเดี๋ยวนี้เลย ว่าทำไมอาหารของเราถึงได้สกปรกแบบนี้
ใช่ โหสกปรกมากเลยนะ
เป็นไปได้ไง ฉันระวังเรื่องความสะอาดมากเลยนะ
นี่ไส้
ก็แหกตาดูสิ
มันออกจากอาหาร
ดูสิ
งั้นคุณยิ้มสั่งให้แกทำเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่นะ คุณยิ้มเขาย้ำตลอดเลยว่าเรื่องอาหารการกินของพวกเธออะต้องสะอาด
แล้วมันสะอาดไหมล่ะ
งั้นแกก็ตั้งใจแกล้งพวกเราสินะ ต้องใช่แน่
ๆใช่ใช่
เรื่องจริง
ได้ งั้นแกก็ต้องกินอาหารสกปรกสกปรกแบบนี้แหละ
จัดไป
มานี่จานมาเลยกินเลยเออ
จัดไป จัดไป
นี่แหละอาหารเน่าๆนี่แหละ
จัดไปจัดไป
กินเข้าไป
จัดไป
กินเข้าไป กินกินสิ
ไม่เอาเลย
เป็นไงบ้างดิว ท้องเสียดีขึ้นบ้างหรือยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะคุณยิ้ม คุณยิ้มคะ ฉันขอลาออกค่ะ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงอยากลาออก
คือสองสามวันมานี้ มีแต่เรื่องวุ่นวายเต็มไปหมดเลยค่ะ พนักงานบอกว่าอาหารไม่สะอาด ทั้งๆที่ฉันใส่ใจเรื่องนี้มากนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันเหนื่อยค่ะ
แล้วเธอมีปัญหาขนาดนี้ทำไมเธอถึงไม่มาปรึกษาฉัน แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เธอไม่ต้องออกหรอก เดี๋ยวฉันจัดการเอง
คุณยิ้ม
ทุกคน ถ้าไม่ลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง ก็จะโดนเอาเปรียบแบบนี้แหละ
จริง
ใช่ฉันเห็นด้วยพวกเราต้องประท้วงนะ
เออกูเอาด้วย
ไหน ใครจะประท้วงบ้าง
พวกเราทั้งหมดนี่แหละค่ะ ทำไมคุณต้องเอาอาหารเน่าๆเสียๆมาให้พวกเรากินด้วย
ใช่ค่ะ
มีเจ้านายเห็นแก่ตัว ไม่สนการกินของพนักงาน ก็จะเหนื่อยนะทุกคน
เลิกสร้างความวุ่นวายให้บริษัทฉันได้ละ เพราะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นก็มาจากฝีมือคุณ
อะไร เอาอะไรมาพูด
เฮ้ยเฮ้ย
มีอะไรเหรอครับ
เล็ก เดี๋ยวนายไปคอยสังเกตโอ๊ตให้ฉันหน่อย ดูว่าเขาได้ทำอะไรผิดปกติหรือเปล่า ตามทุกฝีก้าวเลยนะ
ครับ แต่ผมมีหลักฐานก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เฮ้ย ข้าทำลงไปได้ไงวะ ขอตัวกันนะครับ
ทั้งหมดนี่เป็นฝีมือแกเองเหรอ แล้วแกทำแบบนี้กับพวกเราทำไม
ทำไมเพื่ออะไรวะ
อ๋อ แกอยากให้พวกเราเกลียดคุณยิ้มสินะ
อย่างน้อยเราก็เป็นญาติกัน ต้องจงเกลียดจงชังกันขนาดนี้เลยเหรอ
ญาติ แกเคยเห็นฉันเป็นญาติด้วยเหรอ ดูงานที่แกให้ฉันทำสิ ชนชั้นแรงงานชัดๆ
ก็ถ้าพี่ไม่ทำตั้งแต่ชนชั้นล่าง พี่จะมาบริหารบริษัทได้ยังไง พอเถอะ เรื่องที่เกิดขึ้น ถือว่าเราเป็นญาติกัน ฉันจะไม่เอาเรื่อง แต่พี่ต้องรีบเก็บข้าวของ แล้วออกไปจากบริษัทฉันซะ
เอาเอาเลย
ออกไปเลย
แบบนี้
ไล่ใหม่พวกเรา
ไปไปทุกคน
เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าด้วยอย่าเฮ้ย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 
ออกไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกไป
ไปเลย
ออกไป
เออเออโอเคโอเค